ถ้วยจานชามบ้านเรา ไม่มีแล้วเหรอแม่
มี แต่ไม่อยากใช้ใช้ใบตองนี่แหละเหมาะที่สุดละ สมัยนี้ ทำให้สวยนะไม่ยากเลย ศัลยกรรมกันได้แต่ที่มันศัลยกรรมไม่ได้อะก็คือนิสัยลูก
อุ้ยพี่หันของสวยมากเลยอ่ะบีชอบมากเลยค่ะ
กลับมาแล้วครับแม่
สวยมากพี่หันดูสิสวยไหม
อืม
เนาะ
เก็บก่อน โอ้มีอะไรกินมากครับแม่ น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ แม่ตักข้าวให้หน่อยสิครับ หัวข้าวเยอะๆนะ กำลังหิวเลยอ่ะ
นี่มันอะไรกันนะแม่ ทำไมเอาใบตองมารองข้าวให้พวกฉันกินแบบเนี้ย ถ้วยจานดีๆมีทำไมไม่ใส่อ่ะ
ใช่แม่ ถ้วยจานชามบ้านเรา ไม่มีแล้วเหรอแม่
มี แต่ไม่อยากใช้ใช้ใบตองนี่แหละเหมาะที่สุดละ
แม่ เอาข้าวใส่ใบตองให้ฉันกินมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เกินไปเหรอ ใครกันแน่ที่มันเกินที่จะรับได้อะ
แม่คะข้อนี้ทำยังไงเหรอคะ
แป๊บหนึ่งนะลูก ไหนคะ อืม หนึ่งบวกห้าใช่ไหมอ่ะหนูนับหนึ่ง
หนึ่ง
สองสาม สี่ห้าบวกอีกหนึ่งเป็น
หก
โอเคคำตอบคือหกค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูทำเสร็จแล้วนะก็รีบไปอาบน้ำเดี๋ยวมากินข้าวพร้อมกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เอ้าแม่กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้า อุ้ยข้าวหอมมายากแล้ว อื้อหือ อื้อหือ เป็นไงบ้างลูกร้อนไหม
เอาคุณแม่ กลับมาเหนื่อยๆดื่มน้ำก่อนค่ะ
จ้าขอบใจมาก
แล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็รีบไปอาบน้ำก่อนนะคะหนูทำกับข้าวรอแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรามากินพร้อมกัน
ได้ได้ ได้ได้
ข้าวหอมพาคุณย่าไปอาบน้ำป้าลูก
ค่ะ
เราไปอาบน้ำกันเนอะ
อ้าว พี่อัน อืม วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ก็เหนื่อยนิดหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวพี่รีบไปอาบน้ำนะเฟิร์นทำกับข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามากินพร้อมกัน
อืม ประตูก่อน แม่ครับ นี่น้องบีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
บีรู้ไหมแม่พี่อ่ะทำกับข้าวอร่อยมากเลยนะ
อืม
เนี่ยแกงส้มเนี่ยที่หนึ่งเลย
จริงเหรอคะ
แม่ครับเย็นเนี้ยแม่ทำแกงส้มมาให้พวกเราทานหน่อยนะครับ อร่อยสุดๆเลย
อืม
เย็นนี้อยู่ทานข้าวกับพี่ก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะคะ พี่อ่านคะ อันนี้เป็นเอกสารรายงานการประชุมนะคะ รบกวนพี่อ่านช่วยดูให้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวพี่ดูให้ ก็เรียบร้อยดีนี่
เดี๋ยวตรงเนี้ยพี่อ่านช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะ
ตรงนี้เหรอ อืม ก็เรียบร้อยดีนี่ บี บีไปบ้านพี่มาเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะคะ แม่พี่อั๋นก็ดูใจดีนะคะ
งั้นบีย้ายไปอยู่กับพี่ไหม
อืม จะดีเหรอคะพี่อั๋น
ดีสิ พี่ชอบบีนะ ย้ายไปอยู่กับพี่นะ
ก็ได้ค่ะ
อืม วันนี้ตัวบีหอมจังเลยอ่ะ
หอมไปนั่งตรงนั้นลูก แม่คะ เฟิร์นจะพาข้าวหอมออกไปอยู่ที่อื่นนะคะแม่
เฟิร์น อย่าไปเลยนะลูกนะอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ อยู่ที่นี่นะข้าวหอม อยู่กับย่าที่นี่แหละลูก
แม่คะเฟิร์นต้องขอโทษแม่จริงๆค่ะ เฟิร์นอยู่ไม่ได้จริงๆค่ะแม่ เฟิร์นขอตัวนะคะ ค่ะข้าวหอมลูก
อ่าน อ่านมากินข้าวลูก
แม่จ๋า วันนี้มีอะไรกินนะจ๊ะ
แกงผักกาดนะลูก
ผักกาด อีกแล้วเหรอแม่ ไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอ
แม่ไม่ได้ไปซื้อของอ่ะเลยเก็บผักกาดในสวนมาแกง
เจียวไข่ได้ไหม แม่ ช่วยไปทำให้หน่อยสิจ๊ะ อย่าง
แม่ครับ แม่เจียวไข่ให้บีหน่อยนะ นะครับแม่
อิ่มจังเลยอ่ะ <laughs> เออ
นั่นน่ะสิ
พี่อั๋นจ๋า บีว่า บีอยากได้เครื่องสำอางใหม่อ่ะจ๊ะพี่ นะพี่อั๋นซื้อให้บีหน่อยได้ไหม นะพี่อั๋น
อ่า
นะ
ก็ได้ก็ได้
อืม
พรุ่งนี้พี่หยุดพอดี เดี๋ยวพี่พาไป
จริงนะ พี่อั๋นน่ารักที่สุดเลยค่ะ
จ้า
เออพี่อั๋น ปวดหลังไหมเดี๋ยวบีไปนวดให้ นะ ไปพี่อั๋น ขึ้นไปข้างบนกัน ไป ไปค่ะเดี๋ยวบีนวดให้ แต่นี่มันไม่ใช่หน้าที่ฉันนะ เห็นอะไรนี่ไหม ฉันไปทำเล็บสวยๆมา จะให้ฉันมาทำงานบ้านล้างจานพวกนี้เหรอ ฉันไม่ทำหรอกนะ เนื้อตัวเหม็นหมด
บี แต่บีเป็นแม่บ้านนะ บีอยู่แต่บ้านน่ะไม่ได้ออกไปทำงานที่ไหน บีก็ต้องช่วยแม่ทำงานบ้านสิ
พี่อั๋น ก็ที่พี่ทิ้งอีเมียเก่าของพี่ไปอ่ะ เพราะว่ามันมัวแต่ทำงานบ้านหัวฟูตัวเหม็นไม่ใช่เหรอ <laughs> พี่ถึงได้เลือกฉันไง เพราะฉันสวยเซ็กซี่ตรงสเปคพี่ทุกอย่าง ให้ฉันมาทำอะไรพวกเนี้ยไม่มีทางหรอกนะ
อัน แม่จะบอกอะไรให้นะ เมียสวยๆอ่ะ หาที่ไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้อ่ะนะ คนไม่มีหน้าอกก็ไปเสริมได้ จมูกไม่มี ก็ไปทำให้มันโด่งได้ลูก สมัยนี้ ทำให้สวยน่ะไม่ยากเลย ศัลยกรรมกันได้แต่ที่มันศัลยกรรมไม่ได้อะก็คือนิสัยลูก เมียสวยๆอะหาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่แม่ที่ดีของลูกอะมันหายากนะ อัน แม่ว่าลูกลองคิดดูดีๆไหมลูก ไปตามเฟิร์นกลับมาเถอะลูก แม่คิดถึงข้าวหอมอะ
บี ถ้าบีไม่คิดจะช่วยกันทำอะไรแบบนี้ พี่คงอยู่กับบีไม่ได้ ข้าวหอมลูก
คุณพ่อ
คิดถึงจังเลยลูก วันนี้ พ่อจะมารับข้าวหอมกลับไปอยู่ด้วยนะคะ พ่อผิดเองอ่ะ ข้าวหอมยกโทษให้พ่อได้ไหมคะ
หนูยกได้ค่ะ แต่คุณแม่
เฟิร์นเฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นเดี๋ยวก่อน เฟิร์นพี่ขอโทษ เฟิร์นให้อภัยพี่นะ คือพี่หลงผิดไปจริงๆอ่ะ พี่ขอโทษจริงๆนะเฟิร์น ตอนเนี้ย พี่รู้แล้ว ว่าเมียที่ดีอ่ะ แม่ของลูก หายากกว่าเมียสวยๆอีก เรากลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งนะเฟิร์น ให้พี่กราบพี่ก็ยอมอ่ะ เฟิร์นกลับไปอยู่กับพี่นะ
แม่คะแต่หนูอยากกลับไปอยู่สามคนพ่อแม่ลูกจริงๆนะคะ นะคะแม่ นะ
ข้าวหอมลูก ลูกไปเล่นตรงนู้นก่อนนะลูกนะ
ค่ะ
แม่ขอคุยกับพ่อแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ
นะเฟิร์น กลับไปอยู่กับพี่นะเฟิร์น
พี่อั๋น เฟิร์นคงกลับไปกับพี่ไม่ได้อีกแล้วล่ะ
เฟิร์น เฟิร์นพี่สัญญาไงว่าพี่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก เรากลับไปอยู่ด้วยกันนะเฟิร์นนะ พี่สัญญา นะเฟิร์น
พี่บอกเองนะ ว่าเมียที่ดีอ่ะ เหมาะที่จะเป็นแม่ของลูกนั้นอ่ะหายาก ฉันก็คิดว่าของที่หายากนั้นอ่ะมีราคา มากกว่าของที่หาง่าย เพราะฉะนั้น คนมีค่าแบบฉันไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าฉันหรอกพี่แต่พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถ้าพี่คิดถึงข้าวหอม พี่มาหาลูกได้เสมอ ฉันไม่กีดกันพี่หรอกจ้ะ
เฟิร์น เฟิร์น